ก็ห่างหายไปนานเลยนะคะ ออมก็กลับมาแล้ว เย้ ก็เกมนี้นะคะ จริงๆ ภายในปีนี้ออมอยากจะพาน้องโอเด็ตของออมนะคะ นี่
Love outshines the golden crown.
พาไปสู่ เอ็มเอ็มอาร์
The enemy is picking.
ห้าพันนะคะแต่ว่าสูงสุดก็คือที่ออมทำได้ที่หมดซีซั่นที่ผ่านมานะคะ ก็คือ สี่พัน นิดๆค่ะ ไม่ถึง ห้าพัน ค่ะ แต่ก็
I hope they're stronger than me.
ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะคะ ก็มาเดี๋ยวจะมาเริ่มใหม่กันเลยนะคะ ตอนนี้ เอ็ม เอ็ม แอล เอ้ย เอ็ม เอ็ม อาร์ ของโอเด็ตอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะคะ มาซีซั่นนี้นะคะ ออมจะทำให้ถึง ห้าพัน ให้ได้ค่ะ จากที่ซีซั่นที่แล้วนะคะ ทำไปได้ สี่พัน ค่ะ ก็เต็มที่นะคะ กับเวลาที่ออมมี มา รอบนี้ออมก็กดสามนะคะ มากับเพื่อนจริงๆว่าจะแบบมา survey ว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง แต่พอดีเพื่อนชวนนะคะ เพื่อนในเกมชวนคน นี่ค่ะ โลลิต้านะคะ ชวนก็เลยอ่ะ เดี๋ยวลองซ้อมมือวันแรกโดยการลงแรงนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ออมด้วยนะคะ ซ้อมมือค่ะ ก็เอาชาล้างมานะคะสำหรับโอเด็ตก็ถ้าใครคิดถึงเกม MLBB ก็สามารถเข้ามาเล่นกับออมได้นะคะ มา ยังไม่ได้ดูฝั่งตรงข้ามเลยค่ะว่ามีใครบ้าง
Welcome to Mobile Legends!
ว้าว มีช้างเอ๋
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
อ โอเค
Smash them!
ก็มา เป็นกำลังใจให้ออมนะคะสำหรับตาแรกวันนี้
All troops deployed!
ห่างหายมาสักพักหนึ่งเลยอะ เราก็เจอช้าง อื้อเลยนะคะ
You may laugh when I say this, but I want to decide my own destiny.
ช้างอื้อเอาแบบชาล้าง มาเหมือนออม ช่วงนี้อากาศก็แบบเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ จากที่แบบ หนาวหนาวแบบ
This sword
หนาวเลย
is a gift.
ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ดีค่ะ ไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ ประหยัดแอร์ โอ้แต่ตอนนี้ออมเห็นข่าวแบบภาคใต้น้ำท่วมนะคะทุกคน เห็นแล้วก็หดหู่นะคะ เพราะว่าช่วงไม่มั่นใจว่า สามสี่ ปีบ้านออมที่
First blood!
สกลนะคะ ก็เคยน้ำท่วมแบบของเสีย
True love is worth an adventure.
หายแบบมากๆเลยนะคะ
Any adventure.
ก็เป็นกำลังใจให้คนที่
An enemy has been slain!
ประสบภัยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปค่ะ
Thank you.
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
โอ้ ออมจะตายแล้ว โอ้ ตาย แน่นอนเลย
If you see me fighting Lancelot,
You have been slain.
เออ
to the castle.
An enemy has been
No!
ลาเซลอส
slain.
อ๋อ เห็นเพื่อนมีคนชวนให้เล่นแบบ
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
โหมดอื่นๆนะคะ
Killing spree!
โอ้ คารีน่า สุดยอด
Initiate retreat! Launch attack!
ก็เป็นตาแรกของวันนี้นะคะ อาจจะ แบบ
The river, the bushes, the rocks,
งงๆนิดนึง
Mega kill!
all make me feel so
อู้
alive.
สุดยอด
Gather at the turtle! Gather at the turtle!
อู้เราสี่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อน ก็ตอน
The best
นี้ออมก็
comes with surprise.
รวบรวม เอ่อ รูปภาพบรรยากาศ
An ally has slain the turtle!
แบบ ที่ไปรับปริญญานะคะ ก็เดี๋ยวจะ
Hmm.
มาแบบนั่ง
Don't tell anybody that I can't swim.
Request backup!
นั่งชมพร้อมๆกับทุกคนนะคะ เพราะว่าวันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เพราะว่าแบบเหนื่อยมากๆนะคะ ทั้ง ทั้งคนมา เยี่ยมแล้วก็
You become what you believe in.
บัณฑิตนะคะ มหาบัณฑิต ก็เดี๋ยวจะมานั่งชมรูปพร้อมๆไป กับทุกคน
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
เลย นะคะ
It is beautiful.
และภารกิจของซีซั่นนี้ก็คือจะพาโอเด็ตไปให้ถึง ห้าพัน ค่ะ รอชมนะคะ
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ เอ่อ เพื่อเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ
Beware of ambush!
หัว เพื่อโลลิต้า โอ้ ไม่น่ารอด
Ally has been slain.
อื้อหือ พอมาอีกแล้ว ลาเซลอส
Launch attack!
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
อ้วก โดนเวท
You have slain an enemy! Double kill!
คารีน่าโหดมาก
We're ahead in gold.
Request backup. An enemy has been slain.
ไม่รู้จะพาโอเดตไปถึงฝันไหมนะคะ เพื่อ
Request backup. Okay.
เพื่อนต้องการความช่วยเหลือ
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
แต่มานาเราก็หมด
Initiate retreat.
โอ้โห คาริน่า
Shut down.
คาริน่าไม่รอด
This sword is a gift.
โรริต้า ก็อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วนะคะทุกคน สิ้นปีนี้ออมอาจจะดูก่อนนะคะไม่รู้ว่า
Hmm. Don't tell anybody that I can't swim.
จะลงคลิปอะไรหรือไม่ก็อาจจะมา stream เกมในช่อง AomSincere นะคะ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า หรือว่าเขาไปเขาดาวกันหมดแล้ว หรือมี ใครเขา
You may laugh when I say
ดาวที่ เอ็ม แอล บี บี ไหม คะ
but I want to decide my own destiny.
โอ้โอ้ไม่น่า รอด
An enemy has been slain.
นี่ เพื่อ
The best comes with surprise.
An ally has been slain.
ไม่น่ารอด
An enemy has been slain.
ว้าว
Double kill. An enemy has been slain.
เรา ก็จะดันบนเลยแล้วกัน เพราะว่า
Our turret has been destroyed.
น่าจะไม่อยู่กัน แง่ป้อมล่างแตกนะคะ
You destroyed a turret. Request backup.
อู้ตอนนี้ปิง
Attack the turret. Initiate retreat.
Understood.
เอื้อ
You become what you believe in.
Request mega kill.
The melody of swans!
โอ้
You have slain an enemy.
โอ้โห
An ally has slain the turtle.
อุ๊ย
Down. Killing spree. Double kill. Double kill.
ได้ไงอะ
Out.
เอาตายหมดเลย
Request backup.
อย่างนี้ก็หวานสิคะ โอ้เห็นมีฮีโร่ใหม่ด้วย
Your team
True love is worth an
ยังไม่ได้ลอง
destroyed a turret.
adventure.
เลยนะคะ
Any adventure.
Ult is ready.
หนีดีกว่า รู้สึกจะไม่ปลอดภัย
Your team destroyed. Initiate retreat.
โลลิต้าเนี่ยก็ดีนะคะแบบ
Initiate retreat.
เออ กลับดีกว่า
Sometimes I really miss the apple pies at
Launch attack.
แบบมันมีเกาะแบบให้เพื่อนช่วยเพื่อนด้วย
the castle.
ดีค่ะ
Unstoppable!
อืม ใครโดน <gasps> เออ
Ally has been slain.
โลลิ
An enemy has been slain.
ต้า แท้งน้อยของเรา อ๋อ
Double kill.
อืม ออรัสเอาเรื่อง ตอนนี้เน็ตปิงนะคะ
Launch attack!
ตั้งแต่ที่ออมเล่นแบบโอเดตมา เล่นแบบไม่มีจอห์นสันนะคะทุกคนออมก็รู้สึกว่า พอมีจอห์นสันเข้ามาแล้วมันจะรู้สึก
This sword is a gift.
แปลกๆ
Monster kill! Gather at the Lord!
เพราะว่าช่องคาปโตยก็ เดี๋ยวน่าจะกลับมานะคะติด
The best
ภารกิจ
comes with surprise.
ใหญ่อยู่
Attack the Lord! Attack the Lord!
โอ้ตอนนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นออมเล่นโอเดตก็สามารถเอาตัวอื่นมาได้เลยนะ ไม่ต้องเอาจอห์นสันมาก็ได้ค่ะ เพราะว่าเผื่อแบบบางทีเพื่อนคนอื่นแบบ อยากได้แทงตัวอื่น แบบนี้ก็ได้ เอา
Your team destroyed a turret!
Hmm. Don't tell anybody that I can't swim.
เราก็ตีป้อมเลย
Your team destroyed a turret! An ally has slain Lord!
อุ๊ย <gasps> เราลืมเห็น ลืมเห็น
Down!
ลืมเห็นว่ามันเกิดแล้วนะค
Initiate retreat!
I feel cold.
ะ โดนไปเลย ทุกคน
Initiate retreat! Launch attack!
คิดว่า โอ้ แต่เกมนี้ ยี่สิบหกต่อแปด คือ ก็คือขาดเลยนะคะ ถ้าแบบ เราไม่แบบ
Turret has been destroyed.
ชะล่าใจจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะชนะค่ะ
Unstoppable!
ไปแล้ว นี่หลอดเราใช่ไหม หลอดเรา ฝั่งนั้นยังไม่มีใครตายเลย ตายไปแล้ว
Beware of ambush!
เราต้องระวังตัว น่าจะต้องระวัง อุ๊ย
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
มัน แง่
It is beautiful.
มันปิงนะคะ
An enemy has been slain!
ห่างหายจาก MLBB ไปนาน อู้ ออรัส ทุบทีเดียวตายเลย อุ๊ย
The river, the bushes, the rocks, all make me feel so
ก็เป็นการต้อนรับกลับมาที่ดีนะคะ
alive.
Sorry.
อือหือ
True love is worth an adventure.
Don't give up. Let's try again.
Any adventure.
Launch attack!
อุ๊ย
Your team destroyed a turret. Monster kill!
อุ๊ย อุ๊ย
Shut down!
มันปิงอ่ะทุกคน
An enemy has been slain!
อุ๊ย
Request backup!
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
ว้าว
Our turret is under attack!
ตอนนี้ก็
Request backup! Our turret has been destroyed. Attack! Justice, you have slain an enemy!
Oh, Lancelot,
อุ้ย
my star-crossed lover.
ตายแน่นอน อุ้ย
Legendary!
ไม่ถึง เฮ้ย
You become what you believe in.
ช้างเออไม่ถึงค่ะทุกคน ไม่งั้นตายแล้วเมื่อกี้ ก็คือเกม MLBB เนี่ย เขาอัปเดตแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปรูปลักษณ์ของหน้าเกมนะคะ ออมก็เพิ่งกลับมาเล่นได้วันสองวันเองค่ะ
You may laugh when I say this,
เดี๋ยวจะ พามาชมนะ
but I want to decide my own destiny.
คะว่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นตาแรกของการกลับมานะคะ ที่ห่างหายไปนานเลยเอา
True love is worth an adventure.
Legendary! Double kill!
โอ้โห ลาสลอ
The river, the bushes, the rocks.
ว้า
Legendary!
ว คารีน่าเอาไปเลย เอ็ม วี พี
Wiped out.
อืมสุดยอดค่ะทุกคน ก็เป็นเกมที่
Victory!
เนี่ยตอนนี้กลับมาอยู่ที่ Epic แล้วหน้าตาน้องก็เปลี่ยนไปนะคะ จากที่แบบจะเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อย แต่อันเนี้ยจะดูเหมือนแบบดูแบบมีลูกเล่นขึ้นมานะคะ นี่ยินดีต้อนรับการกลับมาของโอเดตค่ะ ว้าว อืมคาริน่าเล่นดีมากนะคะ เราไม่ค่อยได้ช่วยเพื่อนเท่าไหร่ <gasps> ฝั่งนี้แตนแตน
Sometimes you can tell a person is special the first time you meet them.
นี่ค่ะทุกคน นี่คือฮีโร่ใหม่นะคะ ยังไม่เคยเล่นเลย รอแป๊บนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเราเก็บรางวัลปลอบใจกันก่อนแล้วกันค่ะ มา แล้วก็จะแวะไปดูฮีโร่ใหม่สักแป๊บนึงนะคะ ก็ใช้ไปก่อนเลยจ้า เนี่ยฮีโร่ อืม ปรับปรุงฮีโร่ เดี๋ยวมาดู โอ้ ตอนนี้นะคะ เหลือเวลาอีกสองวันค่ะ ถึงแบบจะจัดลำดับได้นะคะ โอ้ มาดูขอนแก่น ว้าวทุกคน ขอนแก่น ตอน ตอนนี้ยังไม่มีใครเล่นนะคะ อู้ สองพันหกแล้วของจังหวัด ของประเทศไทยยังอีกสองวันนะคะ โอ้ เดี๋ยวขอแอบเข้าไปดูหน่อยละกันนะ ว้าว สกินนี้ก็สวยนะคะ
Witness the light of Virgo!
ถูกใจ เกิดถูกใจไป ว้าว เป็นผู้หญิงด้วย ว้าว เขาลงแรงรัวๆเลยทุกคน สุดยอด โอเด็ต นี่ฮีโร่ตัว นี้
Looks like y'all are really asking for an
อยากเข้าไปดูนะคะ ทั้งหมดเลยแล้วกัน มันคืออะไรอะ ไม่มั่นใจนะคะ
No challenge too big.
ออมฮีโร่เข้าไปดูเลยกัน นี่ เราซื้อเลยแล้วกันค่ะ มันคือ โอ้
Let's hear from the crowd. Make some noise for yours truly.
โอ้ อุ๊ยตัดล่า ซีซีนะคะ ซื้อเลยค่ะ เรามีเงินนะคะ มีเงินในเกม อุ๊ยน่ารัก
Let's hear from the crowd.
เป็นไฟเตอร์
Make some noise for yours truly.
เดี๋ยวขอดูก่อนนะกันค่ะ โอ้ ตีใกล้นะคะ อุ๊ยอยากลองเล่นนะเนี่ย น่ารัก เล่นโยโย่ ทุกคนเคยเล่นโยโย่ไหมคะ ตอนเด็กๆออมจำได้ว่าออมชอบเล่นมากแบบ พิว <laughs> หรือเล่นไง ตัดตัดแล้วพิว เฮ้ย เป็นวัยเด็กที่สนุกมากค่ะโยโย่เนี่ย ว้าว นี่เขาออกแบบฮีโร่ได้น่ารักมากๆเลย ว้าว
Let's hear from the crowd. Make some noise for yours truly.
อยาก ลองดูอ่ะ เดี๋ยวออมจะขอไปฝึก
Let's hear from the crowd. Make some noise for yours truly.
ไม่เอาดีกว่า รอ รอเล่นใน อี พี หน้าเลยแล้วกันค่ะ เดี๋ยวออมจะมาเล่นในโหมดคลาสสิกแล้วกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะมีเพื่อนคนไหนเข้ามาเล่นกับออมนะคะ เดี๋ยวออมจะมาเล่น เอ่อ น้องซีซี พามาลงเลยนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับ อี พี หน้าค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องซีซีมานะคะ ว่าจะเป็นไง <laughs> ไปเลยจ้า ไปกันค่ะ เจอกันนะคะ